สวัสดีครับ ชาว Toyota Cross สำหรับคลิปนี้เราจะมาให้ดูในส่วนของงานชุดหุ้มเบาะแบบเสริมเบาะนะครับ อันนี้ลูกค้าออเดอร์เป็นงานชุดหุ้มเบาะแบบ Royal X Royal X คือตรงกลางเขาจะ เป็นลายแนวนอนนะครับ ออเดอร์เป็นหนังสีดำสลับกับสีแดง red wine ตรงกลางนะครับแล้วก็เดินด้ายสีครีมก็จะประมาณนี้เลย ทีนี้เรามาถ่ายนอกรถก่อน เพราะเราจะมาดูว่า จะเสริมเบาะในส่วนของตรงกลางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งหรือว่าตรงส่วนของพนักพิง ทำให้ มีลักษณะนูนขึ้นมา ถ้าเทียบกับตัวเบาะเดิม จะเห็นว่าจะมีความลึกนะครับ ตรงหลายๆส่วนอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่าตรงส่วนของเบาะที่เราหุ้มไปแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยจะมีเสริมฟองน้ำ2 เซนแก้เบาะจมเบาะลึกเบาะยุบ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาการ นั่งเบาะเดิมอยู่ไม่ว่าจะแข็งจมลึกยุบเตี้ยนั่งแล้วเจ็บก้นเจ็บตูดนะครับลองรับตัวชุดหุ้มเบาะของอัลติเมทไว้พิจารณาได้นะครับ ออเดอร์น้อยสุดจะเป็นคู่หน้านะทั้งคันก็มีเดี๋ยวคันนี้ผมถ่ายให้ดูว่าทั้งคันสวยขนาดไหน เดี๋ยวมาดูกัน เรามาต่อกันเลยนะครับสำหรับชุดหุ้มเบาะแบบ Royal X หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วทั้งคันนะครับ Toyota Cross สวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค ก็ทำให้ตัวเบาะ มี ลักษณะ สูงขึ้นนะครับ ในส่วนของตรงกลางปีกเบาะลดลงนะครับ ก็หนังแดงเลดไวน์นะครับ ค่าตรงกลางกำลังพอดีสำหรับใครที่ อาจจะอยากชอบแบบ ความกลมกล่อมเนาะความกลมกล่อมก็กำลังสวยงาม เดินด้วยด้าย สีครีม ลูกค้าติดพรมสีเดียวกันเลย ก็สวยพอดี หลังเบาะหน้ามีกระเป๋าให้ทั้งคู่นะครับ งานตัดตรงรุ่นเห็นไหมนี่สวยแบบนี้เลย ด้านหลังนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้เท้าแขนใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ลักษณะเวลาเราเก็บจะเป็นซิปซ่อนนะครับซิปซ่อนก็คือเอาขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราเก็บแบบนี้ ตัวพนักพิงก็จะพับได้เหมือนเดิมนะครับ ลักษณะพับแบบนี้ เรียบร้อย เบาะหลังที่นั่งก็จะไม่จมแล้วจะนูนขึ้นมานะครับ แทบจะเรียบกับตัวที่นั่งเดิมเลย แบบนี้นะครับ ท่านใดที่มี ผู้ที่นั่งเบาะหลังเยอะแล้วรู้สึกว่าตัวจมมีปัญหาอยู่ตรงนี้แก้ไขได้นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ Toyota Cross สีหนังอยากได้สีอื่นแจ้งได้เหมือนกันนะครับ ทางร้านทำให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีดำสีครีมนะครับ สีเทาทำได้หมด ขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบสีไหน สอบถามแอดมินเข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณครับ